วันนี้เราจะมารวมทริคการดันพลังทุกอย่างจนถึงเวล 96 ทำอะไรกันบ้าง และอัพอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันและผมจะพาไปดูในส่วนของการฟาร์มด่านบอสโบรอสด้วยเลย ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คือผมจะบอกทุกทริคการดันพลังตัวละครแต่ละตัวทีมของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็จะบอกหมดเลย ไปรับชมกันเลย มา เดี๋ยวเรามาดูพลังผมตอนนี้ก่อนแล้วกันนะ พลังอยู่ที่ลำดับ 23 ของเซิร์ฟละ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 23,558,680 นะครับ ผ่านด่านไม่ต้องพูดถึงครับผมเวลช้ามาก ผมก็เลยผ่านด่านอยู่ที่ 84 ตัวละครตอนนี้มาลำดับที่ 21 แล้วนะครับ ก็เป็นเจนอส ก่อนหน้านี้จะเป็นเกวินนะ เกวินผมก็ได้ประมาณนี้แหละ เจนอสก็มาแทนละ ก็เดี๋ยวดูก่อนมีใครเอาเจนอสสูตรอีกไหม มีอีกหนึ่งคนนะ แล้วก็2มีอยู่ประมาณ2คน 2คนได้ที่ปั้นเจนอส สองคนหรือเปล่า ใช่2คน แล้วก็ผมมาเป็นลำดับที่3ของเซิร์ฟนะ กิลก็ลำดับที่1ครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วกัน ทีมของเพื่อนๆมีตัวละครอะไรก็แนะนำให้อัพสายนั้นเป็นหลักนะ ดูของผมตอนนี้มีปีศาจอยู่4ตัวละครเลยทีเดียวเชียว แล้วก็มีฮีโร่อยู่แค่2ตัวละคร ก็อ้างอิงจากทีมผมแล้วกัน ก่อนอื่นเลยพวกผมจะแบบอาจจะเจาะตัวละครหลักๆไว้สัก2ตัวแล้วกัน คือหลักๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำไมตัวละครถึงอัพแรงอัพเร็ว ก็อัพปกติเลย อันนี้คือต้องแน่นต้องเต็ม limit ต้องให้สุด จริงๆมันจะสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราปลดไอ้นี้นะ ดาวเหลืองดาวม่วงด้วยก็สำคัญครับ เพราะมันจะไปถึงขั้นการปลด flicker เดี๋ยวผมจะไปพูดในส่วนต่อไปนะ ทักษะผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆดองไว้ล่วงหน้าก่อนเลย ถ้าแบบเพื่อนๆมีตัวละครที่สามารถฟาร์มทักษะสีม่วงได้แล้ว หรือสีฟ้าได้แล้วก็สามารถดองไปได้เลย คือตอนนี้เจนอสเข้ามาได้5วัน ผมทักษะหน้า2ไปเกินครึ่งแล้วนะ มีอันนึงที่เต็มอยู่ที่เหลือก็เกินครึ่งหมดละ ก็พยายามไล่ให้มันเต็มนะ ขนาดดองมาเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตา ตานี่สำคัญเลยครับ สามารถหาของฟรีนะ สามารถหาได้จากการเราทายผลในทุกๆสัปดาห์ ก็คือศึกดวลฮีโร่และปีศาจ จะมีศึกดวลทวยเทพ ก็จะมี2อย่างนี่แหละ ที่เราสามารถเอาแท่งไฟไปแลกได้อะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนี่ ก็จะมีศึกดวลทวยเทพ ศึกดวล อันนี้สำคัญมากนะครับ พยายามเข้าไปทายผลให้ได้ทุกครั้ง ถ้าเรายิ่งเล่นบ่อยๆ คือผมจะแลกในส่วนของตัวละครที่ผมคิดว่าจะเอาไง ก็เหมือนผมจะเอาเจนอสก็ต้องแลกตานี้ไว้ ก็ถ้ามีเกวินก็ต้องเก็บตานี้ไว้ แต่ตาเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องมาแลกในนี้นะ ตาของเกวินอะ ตาของเกวินสามารถเข้าไปแลกในร้านค้าได้เลย มันจะมีหลายๆจุดมากเลยที่เพื่อนๆสามารถไปแลกได้เห็นไหม อาทิตย์ละ10 อาทิตย์ละ10 เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ตาแบบนี้นี่เอง ดู <laughs> ตันแล้วนะครับ อันนี้ตันเลยแบบอัพอะไรไม่ได้แล้วเห็นไหม มันตัน 6 ดาวเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวละครก็อัพคล้ายๆกันหมดเลยครับ แล้วก็มันจะต่างกันตรงที่อุปกรณ์สีทองแล้วกัน อุปกรณ์สีทองก็จะแตกต่างกันไปอีก ถ้าอยากได้พวกพลังที่เยอะขึ้น เราก็จำเป็นต้องใส่พวกโจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีป้อง ไอ้โจมตีไม่ใช่ป้องกันนะ ต้านทาน บล็อกอะไรพวกนั้นก็จะเพิ่มพลังขึ้นไปอีก แต่ความสามารถมันอาจจะ drop ลง ถ้าใครเน้นดันพลังก็หาพวกโจมตีบล็อก โจมตีอัตราต้านทาน หรือโจมตีอะไรก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นโจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีความเร็วอะไรดีกว่า พวกนี้มันจะมีประโยชน์มากกว่าการที่เรามีพลังเยอะนะ การ์ด buff ก็ขึ้นอยู่กับดวงครับ บางคนก็อาจจะได้ของดีๆ ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งรีมา เพื่อนๆลองดูสิครับเนี่ย เจนอสของผม คือผมเพิ่งทำดาวไอ้การ์ด buff สีแดงวันนี้มานะครับ สังเกตนะมีโจมตีหน่วย โจมตีเปอร์เซ็นต์อีก 4.32 แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ 9.43 โคตรจะเยอะเลยอันเนี้ย อันนี้คือผมถ้าจำไม่ผิดคือมันจะโจมตีสูงสุด 10% นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัย แล้วก็มีโบนัสต่อสู้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเพื่อนๆอีกครับว่าตัวละครที่เพื่อนๆปั้นน่ะ มันเป็นตัว damage หรือตัว HP เราต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะว่าจะปั้นในทิศทางไหน ถ้าเรารู้ว่าตัวนั้นทำในทิศทางนี้แล้วมันจะโหดขึ้น ก็อัดสุดเลยครับ คือถ้าเรามัวกักยังไงพลังเราก็ไม่เพิ่มครับ เราก็จะฟาร์มด่านต่างๆไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็เห็นไหม มีโจมตีนิดนึงแต่มันจะมีอัตราสะท้อน ซึ่งออฟล่างสุดมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อนแล้วกัน ก็ตัวหลักๆผมจะอัพแค่2ตัวนะ ตอนนี้เกลวินก็6ล้าน เจนอสก็เกือบ7ล้านละ ก็อัดสุดเหมือนกันครับ ทุกตัวทำคล้ายๆกันหมดเลย แผ่นทักษะนี่ก็ใส่ให้มันเหมือนกันนะ หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเน้นสายแบบดันพลังไปเลย ผมแนะนำให้ใส่พวกเจาะ ไม่เจาะก็ใส่ไล่โจมตี ไม่ไล่โจมตีก็ใส่เป็นแผ่นนรก ก็นั่นแหละครับ การอัพแผ่นทักษะก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะ บางทีเราอาจจะใส่แบบเนี้ย มันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่มันดันพลังได้เยอะครับ เป็นพวกฉีกขาด ไล่โจมตี แล้วก็แผ่นนรกก็ดันพลังได้ดี แต่จริงๆ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้องชนะเรื่องอะไรก็สามารถใส่แผ่นพวกนี้ได้นะ ซึ่งส่วนตัวผมใส่แผ่นเพื่อดันพลังอยู่แล้ว เพราะเกลวินมันแบบ ผมเอามาแค่เปิดก่อนอะแล้วก็หลักๆจะให้เจนอสทำ damage ซะส่วนใหญ่ ก็ผมก็จะอัพ2ตัวนี้นำสุด ตามมาก็เป็นพวกอัศวินจักรกลเห็นไหม ก็3ล้านละ2 ล้านที่เหลือคือพลัง2ล้าน 2ล้าน
まだ不快だか。その俺に。私は人間どもが環境汚染を。
หลักๆผมจะอัพแค่2ตัวละครนี้ และ มันสำคัญตรงนี้ครับ story อันนี้ผมย้ำหลายทีมาก
趣味でヒーロー。
ขึ้นอยู่กับทีมเพื่อนๆเลยนะว่าทีมเพื่อนๆอ่ะตัวละครหลักๆในทีมอ่ะ มีตัวอะไรหรือในอนาคตจะปั้นตัวอะไรจริงๆผมไม่ได้อัพสายเทคนิคมาเลยนะก่อนที่เจนอสจะมาซึ่งผมก็ได้เตรียมตัวไว้แล้วก็อัพสายเทคนิคคู่กับสายต่อสู้ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูตั้งแต่ช่วงผมแรกๆอ่ะผมจะเน้นอัพแค่สายต่อสู้นะเพราะผมทำเกลวินมาไงก็เลยอัพสายต่อสู้อย่างเดียวเลยเห็นไหมผมไม่ได้อัพมั่วอัพอะไรแบบนึกจะอัพภาพไหนก็อัพนะแต่หลักๆคือให้สายบนอ่ะตันไปก่อนเลย อันนี้ผมลงรายละเอียดนะเผื่อใครที่รู้ส่วนนี้ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย แล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็มาลงตามสายที่ผมเลือกตัวละคร UR มาตัวแรกที่ผมทำก็เป็นเกวินผมก็ไล่อัพสายต่อสู้ให้เต็มเลยครับ ไล่อัพให้ทุกแถวเลยช่องไหนเป็นสายต่อสู้เห็นไหมผมก็ไล่ลงมา ปุ๊บเห็นไหมก็เต็มทุกอัน แล้วก็เพื่อนๆอาจจะแวะไปอัพตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ที่มันเป็นแบบ ฮีโร่เนี่ยฮีโร่ฮีโร่แล้วก็เดี๋ยวพอต่อมามันจะเป็นพวกนักโทษกับนักบวชเนี่ยอันนี้เราก็สามารถอัพได้นะแต่ส่วนใหญ่ผมยังไม่ได้อัพทีเนื่องจากว่าผมจะไปเน้นเป็นสายก่อนพอหลังจากนั้นที่เจนอสเข้ามาผมก็ทำการอัพสายเทคนิคแต่ยังไม่เต็มนะยังมีบางอันที่ยังอันนี้เกือบเต็มแล้วขาดอีกใบเดียว ก็อัพกันอยู่สายเทคนิคนี่อันนี้ลงไปช่องด้านล่างแล้ว พอหลังจากนั้นผมก็อาจจะอัพสายอาวุธต่อ หรือไม่ก็ไม่อัพอาวุธก็ไปลงเนี่ยไม่นักโทษนักบวชอะไรพวกนี้ต่อก็เป็นไปได้เดี๋ยวตอนนี้ก็หลักๆจะลงในส่วนของสายเทคนิคและสายต่อสู้ไปก่อนนะ แล้วก็อันนี้ผมแนะนำเลยเผื่อบางคนไม่รู้เวลาเราเวลสูงๆอ่ะเราสามารถเอาพวกการ์ดพวกน้ำยามาทำการอัปเกรดตรงนี้ได้นะ อัปเกรดรูปภาพของเรานั่นเองเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ หลักๆผมจะอัพแค่ภาพละ10เวลนะ เนี่ยลองสังเกตแถบด้านบนเห็นไหมเผ่าทะเลลึกบุกเลเวล10แล้วก็อันนี้สละชีวิตช่วยเหลือยังไม่ได้อัพเลยผมก็อัพแค่พอถึง10ปุ๊บผมก็จะไปอัพรูปต่อไปต่อ ถามว่าได้อะไรลองอ่านด้านล่างครับพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้นพลัง HP ทั้งหมดเพิ่มขึ้นดูมันเหมือนน้อยนะแต่พอยิ่งเลเวลมันเยอะเท่าไหร่เห็นไหมมันก็นี่เลเวล10ก็โจมตี600แล้วก็ HP ทั้งหมดเพิ่มเป็น 3,600 มันได้ทีละนิดแต่มันได้ตลอดมันได้เยอะอันนี้ถือว่าคุ้มมากอันนี้แบบละเอียดเลยนะแล้วก็มาด้านข้างจาก story ก็ไปดู rune ครับ rune อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆนะว่ามีความขยันในการฟาร์มด่านมันหรือเปล่า ก็ด่านมันก็เป็นพวกนี้แหละเห็นไหม ด่านแรกผมฟาร์มไปถึงชั้นที่151 170 161 96 101แล้วก็85แต่ด้านล่างอ่ะผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นให้ผ่านด่านให้เยอะที่สุดนะไอ้ที่มันเป็นสีทองพวกนี้ สีทองพวกด้านล่างเนี่ย พยายามเล่นให้มันไปชั้นสูงๆเพราะว่ามันจะได้อันนี้เยอะมาก เวลามันมาให้สุ่มเราก็จะได้มีตั๋วสุ่มกันแบบไม่ต้องเอาเพชรไปซื้อเลย ผมไม่ได้ค่อยเอาเพชรไปซื้อนะแล้วก็ตรงนี้ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆฟาร์ม สัปดาห์ละ5รอบ หรืออาจจะไม่ต้องใช้เพชรก็ได้แบบ5รอบก็คือเราต้องใช้เพชร100นะในแต่ละสัปดาห์แต่บางทีผมก็ไม่ได้ฟาร์มหรอกเพราะว่าช่วงนี้ผมเก็บเพชรอยู่แต่ก่อนหน้านี้ผมจะฟาร์มเยอะเพราะว่าอันเนี้ยหลังๆเราจำเป็นต้องใช้มันเยอะมากถ้าเราอัพในส่วนของเลเวลของมันนะ ก็ระหว่างด่านมันก็จะมีพวกของอันนี้มา drop ให้อยู่เนี่ยอันนี้เลย ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าเพื่อนๆจะ เลือกอะไรไป แบบ เอาแบบอะไรที่มันดีต่อทีมเพื่อนๆอย่างเช่นผมจะอัพในส่วนของคมแฝกซะส่วนใหญ่นะคมแฝกแล้วก็แรงบิดเพราะว่าแรงบิดอ่ะมันสามารถ combo กับ กลยุทธ์ได้อันนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกทีว่าตรงไหน ถ้าใครมีโบลอสก็จะอัพเป็นในนี้ก็ได้ครับวายุคืนชีพมันจะได้เพิ่มเลือดเยอะยิ่งขึ้นต้องดูความเหมาะสมกับทีมของเพื่อนๆนะอันนี้สำคัญ กลยุทธ์ไปกลยุทธ์บอกได้เลยว่าจัดมั่วมาก <laughs> เน้นพลัง damage ด้านล่างเป็นส่วนใหญ่นะไอ้ที่ผมรูดขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนี่ยคือถ้าเรายิ่งมีสีทองเยอะพวก damage โจมตีรายเดี่ยวโจมตีหมู่อะไรก็มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกแล้วดูจากตรงไหนเพื่อนๆอาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็กด สีทองหรือสีอะไรก็แล้วแต่ก็ดูไปทั้งหมดมีฮีโร่มีปีศาจเราสามารถเลือกได้หมดเลย แล้วก็มีอีกทริคหนึ่งในการเพิ่มพลังขึ้นอีกคืออันนี้ผมเพิ่งรู้มาคลิปที่แล้วผมก็เคยพูดแล้วแหละแต่จะพูดคลิปนี้อีกทีเพราะว่าผมจะพูดสรุปโดยรวมคลิปนี้เพราะมีเพื่อนมาถามผมหลายคนมากซึ่งผมแบบไม่อยากให้ไปย้อนดูหลายๆคลิปก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาทีเดียวเลยก็จะเป็นการย้ายกรอบนะ
Wow.
การย้ายกรอบก็สำคัญเพื่อนๆมีตัวละครในทีมฝั่งไหนมากกว่าก็เอากรอบไปใส่กับทีมนั้นให้เยอะๆ แต่หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเน้นตัวไหนเป็นพิเศษอย่างเช่นผมเนี่ยจริงๆทีมปีศาจผมมี เยอะกว่าในทีมเยอะกว่าในฝั่งฮีโร่นะแต่ผมเอากรอบมาใส่ให้ฮีโร่เพราะว่าผมอยากให้เจนอสยิงแรง อันนี้ไม่มีเหตุผลอะไรอย่างอื่นเลยก็ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนเป็นพิเศษก็อาจจะย้ายกรอบพวกเนี้ยเราก็ดูไว้กรอบอันไหนมีความสามารถสูงเราก็ดูเลยจาก HP จากพลังอะไรผมก็ย้ายกรอบสีทองมาฝั่งฮีโร่ให้หมดเลยแล้วก็ย้ายกรอบดีรองมาใส่ให้เทคนิคแล้วก็ฝั่งปีศาจผมก็ใส่พอได้อยู่ที่เหลือก็จะเป็นกรอบเบื้องต้น ก็ประมาณนี้ กลยุทธ์ที่ผมแนะนำก็ถ้าเพื่อนๆเล่นสายเดียวกันกับผมผมจะแนะนำให้เอาไล่โจมตีเลือดเย็นแล้วก็ระเบิดมาใส่ให้เจนอสเลยมันจะไล่โจมตีบ่อยมาก แต่ตอนนี้ผมสลับกันอยู่เพราะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการฟาร์มด่านบอสโบลอสด้วยหลังจากที่ผมพูดเกี่ยวกับการดันพลังทั้งหมดนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแล้วกันว่าเราสามารถเก็บพวกกลยุทธ์อันเนี้ยได้มากน้อยเพียงใดถ้าใส่เป็นเซตได้จะดีมากก็คือหน้าเดียวกันทั้งแถวอ่ะมันก็ได้ปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะตอนนี้ผมก็ปลดล็อกเนี่ยมันจะได้ปลดล็อกแบบนี้ก็จะดีขึ้นเห็นไหมถ้าเรายิ่งอัพดาวมันขึ้นมันก็จะบอกว่าได้เอฟเฟกต์ไล่โจมตีเพิ่มขึ้น 30% 45% 75% และ 90% ถ้าอัพเป็น5ดาวนะดาวตรงนี้ก็จะสำคัญมากยิ่งเราได้ซ้ำบ่อยๆยิ่งเราได้อัพดาวมันก็จะดีขึ้นเหมือนตอนนี้ผมอัพดาวรองเท้าไปนี่จริงๆอัพต่อได้อีกนะแต่ขาดตรงนี้อีกนิดนึง <laughs> <laughs> แต่ถึงยังไงถ้าอัพไปแต่ในเซตที่เราใส่ไม่ใช่สีทองทั้งหมด มันก็จะไม่บวกแบบเป็นสีทองนะ อันนี้มันก็จะบวกเป็นสีฟ้าอยู่เลยเห็นไหม เราต้องใส่เหมือนกันทุกแถวนะ ประมาณนี้ในส่วนกลยุทธ์ แล้วก็ในส่วนของเฮาส์ที่ผมพูดไปหลายๆครั้งเลยก็คือ ในทีมเพื่อนๆมีตัวไหนก็จะไปเน้นตัวนั้นเลยนะแต่หลักๆแล้วผมก็จะแนะนำให้อัพให้ครบ100ให้หมดแหละ เพราะว่ามันจำเป็นมากนี่ 100 100 100 อันนี้แนะนำให้อัพทีละ1ก็ตรงนี้ ผมจะแนะนำให้อัพโจมตีกับ HP ก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปอัพข้างล่างไอ้ตรงกลางเลยป้องกันอะเวลาผมกดผมก็จะกดนี่ ถ้าแบบนี้ผมไม่เอา ผมจะกดแบบให้มันบวกบนล่างตรงกลางลบไม่เป็นไรผมก็กดไป อันนี้บนล่างไม่บวก ไม่บวก ผมก็ปล่อย ไม่บวกผมปล่อยผ่านเลย ไม่บวกผมก็ถ้าอย่างนี้กดโอเค เพราะว่าโจมตีกับ HP อ่ะสำคัญมากกว่าป้องกันนะป้องกันให้มันมาในอุปกรณ์พอไม่ต้องมาในพวกการฝึกฝนอะไรพวกนี้หรอก <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ไล่อัพให้ครบนะ ตรงไหนไม่ผ่านตรงนั้นก็ค่อยไปอัพของเก่าให้มันเต็มก่อน แต่ถ้าของใหม่มาเราก็ไปอัพของใหม่กัน ส่วนพวกห้องวิจัยก็ขึ้นอยู่กับดวงและตัวละครคอของเพื่อนๆว่ามีเยอะมากน้อยเพียงใด ถ้ามีเซต combo อะไรที่ต้องใช้คอปั้นก็เพื่อนๆก็ไปเน้นคอนั้นให้เป็นเลเวลเยอะๆไปก่อน ก็ประมาณนี้ดูของเจนอสผมดิ คือจริงๆไปเวล8ได้แล้วนะ แต่ขาดไอ้ของด้านบนอะด้านล่างผมไอ้นี่เวล8อันนี้เวล9 <laughs> ก็นั่นแหละก็รอไปก่อน แล้วมาต่อไปก็ figure ตามที่ผมบอกครับ แนะนำให้อัพตามเงื่อนไข กดมาดูเงื่อนไขเขาก็บอกมาเลย 3-5 ก็ให้ได้ 4 ดาวก็จะผ่านเงื่อนไข พอผ่านเงื่อนไขมันก็ได้โจมตีเพิ่มขึ้นจาก 3 เป็น 4% ป้องกันจาก 3 เป็น 4% HP 3 ถึงเป็น 4% พอเป็นแบบธรรมดาแล้วมันจะมีแบบเป้าหมายแบบการ์ดดาวม่วงก็มีนะ เห็นไหม เป้าหมายแบบดาวม่วงก็มีเหมือนกัน นี่เราลงมาชั้นต่อไปมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ นี่เราต้องอัพดาวม่วงเป็น 24 มันจะได้ damage เพิ่มขึ้น โล่เพิ่มขึ้น แล้วก็HP เพิ่มขึ้นอีก ประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆแบบน่าจะเต็มหมดแล้วแหละ story ฝึกฝน เฮาอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้สำคัญเหมือนกันครับ ใครที่ไม่ค่อยชอบเล่นดวล real time ดวล real time ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ เวลาเราขึ้น rank อ่ะ มันจะบวก พลังเราด้วย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ เวลาเราเล่นแบบเห็นตาม rank ใช่ไหม ตาม rank รางวัลเนี่ย มันจะบวกไอ้นั้นเราด้วยนะ พลังเราด้วย เหมือนเพื่อนๆไปถึงแค่ 50 ใช่ไหม มันก็จะบวกน้อยหน่อย 200 ขึ้นมาอีก มันก็จะค่อยๆบวก ถ้าไปถึง 2,800 ก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็พอการรี season แต่ละ season อ่ะ พอสมมุติวันที่ 31 ใช่ไหม มันก็จะทำการพอเริ่มวันที่ 1 พลังเราจะลดน้อยกว่าเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตอ่ะ ใครที่ rank ดวล real time สูงๆอ่ะ พลังมันจะลด เราก็ต้องไปเก็บใหม่อีกเพื่อเอาพลังกลับคืนมา ประมาณนี้ ถามถึงว่า อะไรได้พลังเยอะสุดก็คงเป็น PVE แล้วกันครับ ผมมองว่า PVE อ่ะบวกพลังเยอะมาก พวกด่านฝึกฝน พวกหอจันเซี่ยวพวกเนี้ยทำให้เราได้พลังเยอะมากนะ เดี๋ยวเพราะว่าเราได้พวก ของมา ทำกลยุทธ์นะ ยิ่งเราผ่านหอจันเซี่ยวเยอะๆ เราก็จะได้ของมาทำกลยุทธ์ที่เยอะขึ้น มันก็จะบวกพลังให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ถ้าใครอยากรู้วิธีผ่านก็ง่ายๆครับ ทีมของคุณต้องมี damage หมู่ ถึงถ้าไม่มี damage หมู่ก็ต้องออก skill บ่อยๆ ไล่โจมตีบ่อยๆ ถ้าเป็นตัว damage เดี่ยวนะ ไอ้ด่านหอจันเซี่ยวนี่เล่นยากพอสมควรเลย ข้างขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ข้างแรมเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหยากมาก ตรงนี้สำคัญมากได้พลังเยอะมาก แล้วก็ท้าสู้พิเศษ อันนี้ผมจะแนะนำเป็นพิเศษเลย ใครมองข้ามอ่ะ ตรงนี้มีพลังและของดีเยอะมาก แต่มันจะมีบางอย่างที่แบบเขาแปลมามั่วๆ บางทีผมก็งงกับคำพูดมันเหมือนกันนะ เนี่ยปลุกตื่นตัวละครอัพถึง2ดาว ก็ต้องอัพตัวนี้ให้ถึง2ดาวก่อนถึงจะปลดล็อกและอัพต่อไปได้อีกเห็นไหม ถ้าเราอัพต่อไปมันก็จะบอกว่าเพิ่มไม่ลด damage คริ 9% ป้องกันอีก ถ้าอีก 40% ถ้าเราอัพไปอีกขั้นก็เป็น 50% แต่ตรงนี้มันจะได้โจมตีป้องกันอะไรด้วย แล้วก็หลักๆเลยผมจะแนะนำให้อัพไอเนี้ยเป็นขั้น1ด้วยนะ เพราะจะได้สถานะไม่ย่อท้อ1ครั้ง เพราะว่ามีบางคนถามมาว่าเฮ้ยพี่ครับ สถานะไม่ย่อท้อมาจากไหน ขนาดเขาไม่มีเกริวกันซุปมาจากตรงนี้แหละครับ มันสามารถทำให้ได้ทุกตัวละครเลยนะ แค่เราอัพเป็นแค่1ขั้นมันก็จะได้ทุกตัวละครไปเลย
怪人ど
ถ้าเราอัพไปอีกขั้นมันก็จะได้ HP หลังจากติดไม่ย่อท้อเห็นไหมมันก็จะมีบอกเพื่อนๆต้องอ่านด้วยนะ <laughs> อันนี้เพื่อนๆต้องอ่านด้วยว่าแต่ละตัวมันทำไม่เหมือนกันเลยนะ หลักๆผมจะแนะนำให้อัพตัวหลักไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวรองๆอ่ะมาใส่ในช่องพวกนี้ไว้นี่
知っている情報すべて吐いて楽に死のうか。
มาใส่ในช่องไว้มันต้องใส่ตัวละครด้วยนะถึงจะอัพได้
怪人どもが大量に湧いてきている。しかしヒーロー協会は情報不
ประมาณนี้
あなた不快だから。
この俺にで
私は人間ども。
ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้มันก็จะแบบถ้าเราเอาไปใส่ในช่องเสริมเพื่อนอ่ะ
支配者になるんだ。人間を超越した怪人としてな。
มันก็จะแบบ ไม่สามารถตั้งค่าได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเสริมเพื่อนอยู่ประมาณนี้
殺された男子たちの恨みは俺が。
ไอศูนย์ฝึกฝนเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำแล้วเพราะว่าขึ้นอยู่กับทีมเพื่อนๆนะ ทีมไหนสามารถไปได้ไกลไปได้สุดก็เห็นไหมของผมมันจะอยู่ใกล้กันละ 44 40 44 แล้วก็ 40 หลักๆมันจะได้พลังจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เราก็เอาตัวละครมาอัพแล้วก็ อัพตรงเนี้ยให้เยอะที่สุด วันไหนมีตังทองเหลือๆก็ค่อยมาอัพนะ พลังจะสำคัญมากตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้พวก ราชา ทั้งราชาอุปกรณ์แดงทั้งราชานรก เดี๋ยวพามาดูวิธีการฟาร์มโบลอสกันด้วย ก็ตามที่ผมบอกแหละ ผมต้องย้ายเซตไล่โจมตีมาให้ปีศาจไล่โจมตีนะ อ่ะ นี่คือทีมของผมที่จัดมาต่อสู้ บอกได้เลยว่าบอสการ์ด buff แดงเนี่ยผมแนะนำให้มีตัว damage หมู่ไว้ปิดรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมถึงไว้ปิดรอบสุดท้าย แล้วก็ทีม1กับทีม2เนี่ยคุณต้องมั่นใจแล้วนะว่าแบบมันสามารถไปถึงรอบสุดท้ายได้อะเราข้ามเลยแล้วกัน ทีมอะก็ประมาณนี้การเล่นก็ไม่มีอะไรเยอะเพื่อนๆก็เน้นให้ตัวที่เพื่อนๆปั้นสุดอะออก ulti ก็พอครับ ไอ้นี้ก็ค่อนข้างโกงอยู่ใครไม่มีคอที่ถึกอะผมแนะนำว่ามีโอกาสที่ผ่านน้อยมากเพราะระเบิดมันแรงมากระเบิดของไอ้ลูกน้องโบลอสเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตอนที่ลูกน้องโบลอสระเบิดนะ <laughs> ตอนนี้เลือดมันเหลือครึ่งหลอดละบึ้มนะ บึ้ม น่าจะระเบิดรอบนี้แหละแตกแล้วเจ็บตับตุบตับบับ บึ้มยัง <laughs> นี่ไงระเบิดมาแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวผมก็ตาย คือยังดีที่ทีมผมอะมีอัศวินจักรกลไง นี่ทีมสุดท้ายไม่มีอะไรเยอะเลย บางคนแบบ ไปเร่งแบบอยากได้อมตะยืนแท้งแต่ไม่เป็นไรครับนี่ผมซัดทีเดียวหายเลย ซึมแล้วก็รอระเบิด เปี้ยง แค่นี้เลยครับ ฟาร์มง่ายมาก <laughs> ฟาร์มง่ายจริงครับ <laughs> ผมลองให้คุณดูแล้ว <laughs> แต่ในบทที่2อ่ะผมเดี๋ยวค่อยไปลองดูในไลฟ์แล้วกันเผื่อถ้าใครอยากดูว่าทีมผมอ่ะสามารถผ่านในชั้นที่2หรือเปล่าก็สามารถกดไปดูตอนที่ผม stream ได้เลยนะ โอเคประมาณนี้ ถ้าการ์ดตอนนี้แบบ สีแดงใช่ไหมก็บอกได้เลยครับตอนนี้ผมมาชั้นสูงสุดละ หลังจากที่ผมเคยติดอยู่แค่ด่าน10ด่านอะไรนะตั้งแต่มีนายเจนอสนายก็พาฉันมาอยู่ในจุดสูงสุดได้ บอกแล้ว ฉันเอาแขนไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มาแล้ว คุ้มไหมล่ะ ไม่ได้เล่นแล้วจะบอกว่า PVE ก็ไม่ค่อยแบบตึงสักเท่าไหร่ถ้า PVE ผมก็ต้องสลับเปลี่ยนแป๊บนึง PVE ผมก็เปลี่ยนช่วงนี้มันอาจจะแบบเฉิดฉายได้อยู่เฉิดฉายได้อยู่เพราะยังไม่เจอโกไงเดี๋ยวพอโกเข้ามาเดี๋ยวเจนอสก็ดับไปแล้ว <laughs> ก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาไปครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปลอง PVE กันหน่อยเอ้ย PVP กันหน่อยเพราะเราไปพูดถึง PVE เยอะละเดี๋ยวเราพาไป PVP ซะหน่อย ตอนนี้ผมก็พูดถ้าพูดตรงๆผมไต่จากลำดับที่ เกือบ100นะตอนที่ผมไม่มีตัวละครอย่างเจนอสผมไต่จากเกือบ100ขึ้นมาอยู่ลำดับ20ตอนนี้โดนตบลงไปอยู่30กว่าก็ ยังไงก็มองว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยดูในลานประลองนะ ผมก็อยู่ลำดับที่31ถามว่าตีขึ้นไปได้ไหมก็เดี๋ยวรอมีอาวุธ3ดาวก่อนเดี๋ยวผมมาไล่ตีแน่แล้วเรามาดูกันว่าผมจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แต่วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของเขตไร้ที่สิ้นสุดก่อนเพราะว่าดวลในนี้น่าจะเดือดกว่าเยอะ นี่ คนนี้มีดูโอ้โห UR 2มี6ตัวละครอยู่ UR 6ตัวละครนะ กับ UR 2ตัวละครแล้วผมเปิดก่อนผมจะทำการสตันเกวินเขานะ ตึม หลังจากนั้นก็ปล่อยออโต้เลยครับ เจนอสซัดมาจังหวะนี้ซ้ำติด6ตัวละครเฮ้ยติด5ตัวละครหรือ4วะดูใหม่ดิ ติด4ตัวละครถือว่าได้อยู่ติดตัวหลักๆอะคุ้มตอนนี้ผมต้องลุ้นให้เจนอสติดไฟตัวหลักฝั่งเขานะถ้ามันติดไฟตัวหลักฝั่งเขามีโอกาสชนะเกือบ 100% ซึมไประเบิดไปแล้วแล้วซัดมาอีก1รอบติดไฟเพิ่ม6ตัวละครแล้วครับ <laughs> อีกาซานายให้เจนอสได้ไล่โจมตีอีก ซึม ใครเอาเจนอสมาแนะนำนะครับให้เอาสนามแดงบิดมามันจะได้ combo กับกลยุทธ์ระเบิดตุ่มไปละเจนอสเข้าไปละ ฝังสีเงาไว้ให้แต่ Hellfire Flame เขายังอยู่ เรียบร้อยเราจะแพ้หรือเปล่า ก็ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันเรียบร้อย <laughs> แพ้จริงๆผมชนะอยู่นะคนนี้แต่บางทีมันก็แพ้เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละขอลองขายเป๊ปซี่ดูหน่อยแล้วกัน <laughs> ตั้งเขามีอาวุธ3ดาวด้วยนะเป๊ปซี่มีคิงมีราชาอีกโอ้โหไล่โจมตีเดือดๆแต่ขอโทษแล้วกันนะครับ นี่แอคไปเลย Hellfire Flame เอาสุดก็เดี๋ยวผมลองกับคนนี้ใหม่แล้วกันจริงๆผมชนะนะคนนี้ เดี๋ยวผมจะเตะทรงเดิมเลยผมจะทำเหมือนเดิมเลยจริงๆปกติผมจะไว้เกลวินให้อยู่ข้างล่างนะครับ มา stun เกลไปก่อนให้เขาไม่ได้เล่น แล้วก็กดข้ามครับนี่ก็ชนะ สายฟรีชนะสายเติมได้อยู่นะผมต้องรออาวุธ3ดาวมันก่อนอะถึงจะแบบรีวิวสุดตึงสุดโหดแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียมันก็เป็นกับทุกตัวแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย